สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในรายการสาระปืนนะครับ สาระปืนใน อี พี นี้ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของขีปนวิธีของปืน m16a1 นะครับ เจ้าตัวปืน m16a1 เป็นชื่อทางราชการของอาวุธปืนเล็กยาว ที่เป็นอาวุธประจำกายที่ทางกระทรวงกลาโหมของสหรัฐอเมริกากำหนดขึ้น ภายหลังจากการรับปืน เอ อาร์ สิบห้า ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร ที่ออกแบบโดย ยูจิน สโตเนอร์ เมื่อคศหนึ่งเก้าห้าเจ็ด และได้เข้ามาประจำการในกองทัพอากาศและกองทัพบก แทนในตัวปืนเล็กยาว เอ็ม สิบสี่ ที่เป็นกระสุนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร นาโต้ m16a1 เป็นอาวุธปืนที่ใช้กันอย่างแพร่หลายในกลุ่มประเทศสมาชิกองค์กรนาโต้และนานาประเทศที่ได้รับความช่วยเหลือทางทหารจากสหรัฐอเมริกาในช่วงสงครามเย็นจนถึงปัจจุบัน กระสุนที่ใช้คือ กระสุนสังหาร เอ็ม หนึ่งเก้าสาม กระสุนสองวิถี เอ็ม หนึ่งเก้าหก กระสุนหัดบรรจุ เอ็ม หนึ่งเก้าเก้า แล้วก็ลูกแบงค์ เอ็ม สองร้อย เจ้าปืน m16a1 ได้เข้าประจำการใน ทบไทยเมื่อปีพศสองห้าหนึ่งหนึ่ง เป็นประเภทอาวุธประจำกายระดับหมู่ปืนเล็ก ภายในลำกล้องขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร หรือ ศูนย์จุดสองสองสาม ภายในลำกล้องมี หก เกลียว เวียนขวา กระสุนที่ใช้ขนาด ห้าจุดห้าหก มิลลิเมตร หัวกระสุนหนัก ห้าสิบห้า เกรน การทำงานจะเป็นการทำงานด้วยแก๊ส การระบายความร้อนจะเป็นการระบายความร้อนด้วยอากาศ การยิงจะมีอยู่สองแบบ คือยิงแบบ semi และ auto อัตราการยิงแบบ semi จะอยู่ที่ สี่สิบห้า นัดถึง หกสิบห้า นัดต่อนาที อัตราการยิงแบบ auto จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดถึง สองร้อย นัดต่อนาที ความเร็วต้นจะอยู่ที่ สามพันสองร้อยห้าสิบ ฟุตต่อนาที ซองกระสุนจะมีทั้งซอง ยี่สิบ นัด และซอง สามสิบ นัด การหวังผลจะอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ เมตร อัตราการยิงไกลสุดอยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบสาม เมตร น้ำหนัก น้ำหนักรวมสายสะพายและซองกระสุนบรรจุแล้ว ยี่สิบ นัด อยู่ที่ สามจุดห้า กิโลกรัม หรือ เจ็ดจุดหก ปอนด์ ปืนยาวทั้งหมด สามสิบเก้า นิ้ว สำหรับคลิปนี้ก็โดยประมาณครับ และใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ